สไนอยู่ไหนวะ โอ้ย ไอ้เหี้ยโดนตุ๋ยโดนสไนตุ๋ยไม่ได้อยู่บนเขา มันไม่ได้อยู่บนเขาบนเขาไม่มี โอ้เกือบตายเกือบตาย โหไม่เฟียงระเบิดด้วยขอปั๊มยาก่อน ใจเย็นครับไอสัตว์เดี๋ยว ผมเมื่อกี้กดไอวอลผมว่ะผมต้องกดคืนไม่งั้นไอวอลผมหมดก่อน ปั๊มยาเลือดให้เต็มก่อนโอเคสวยมา โหแม่งเอ้ย แม่งเป็นสไนอ่ะ โอ้โดนสไนอีกแล้วแล้วกูจะสู้ยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งดันมาแล้ว โห มาดิ
Let go.
โอ้ตังไม่ปิดปิดตัวเองไม่ได้แหลกแม่งโอ้ ที่หนึ่งของกูไอ้เหี้ยเกินไป โอ้ที่